มื้อนี้ก็แม่นสุขหรรษา ปกติก็หาหม่องป้องแป้งป้องแป้ง ว่าทีมงานเฮาก็ต้องเสมอภาคกัน ก็สิมีอีน้องสองสามคนนี่ล่ะบอกว่าอยากกินพิซซ่าพะนะ ฮือหญิง ถามว่าเดอะพิซซ่านี่ฉันก็เคยกินอยู่นั่นล่ะ แต่ว่าส่วนมากก็สิพากันสั่งไปกินออฟฟิศจังซี้นะ ตั้งแต่เกิดมาฉันก็บ่เคยไปกินอยู่ร้านแบบนี้จักเทื่อ เอาวะ ทุกคนย่อมมีครั้งแรกเสมอ พิซซ่ากับพิซซ่า <laughs> ฮอดพนักงานก็เอาเมนูมาให้เลือก เด็กน้อยซุมนี่มันก็ว่าฉันเฒ่ากว่าหมู่เนาะ มันก็ให้เครดิตฉันเป็นคนเลือกเมนู สู ถามว่าเฒ่าก็เฒ่าแต่อายุเด้อ แนวหมู่นี้บ่เคยกินจักเทื่อ สั่งก็สั่งก็ถามพนักงานไปนำเด้ ถามสู่เมนู ถามสู่อย่างอีหลี คิดเบิ่งว่าฉันใช้เวลาสั่งเมนูเกือบ 5 นาทีนะ เพราะว่าหยังติ เมนูอยู่ในสมุดนั่นบ่รู้จักจักอย่าง ก็เลยสอพนักงานนั่นนะ แต่ว่าพนักงานเพิ่นก็ใจดี ตอบละเอียดตอบทุกเมนูเอาโลด <laughs> มื้อนี้เครื่องดื่มพวกฉันก็สิสั่งน้ำแตงโมปั่น แล้วก็น้ำลิ้นจี่ปั่น แล้วก็มีชาไทย ตบท้ายด้วยน้ำมะนาวโซดา บักนาวโซดานี่ฉันก็สิเป็นคนสั่งเอง เพราะว่าฉันบ่ค่อยมักหวานแหม บอกเลยถูกใจฉันค่ะ มาฮอดพวกฉันก็สั่งเมนูใหม่ของร้านเลยจ้า คือเมนูพิซซ่าขอบปูอัดยักษ์หน้าซีฟู้ดเบคอน ว้าย ปูอัดอยู่ขอบพิซซ่านี่อันบักใหญ่ ต่อมาก็พากันสั่งขนมปังกระเทียมชีส สปาเกตตี้ขี้เมา แล้วก็สปาเกตตี้คาโบนารา สเต็กหมูพอร์กช็อป แล้วก็ไก่กรอบ สั่งมาสองรสชาติเด้ ก็คือรสชาติซอสกระเทียม แล้วก็ซอสสไปซี่ แล้วก็สั่งการ์เด้นสลัด แล้วก็ซีซ่าสลัดนำ ส่วนพิซซ่าอีกถาดหนึ่งพวกฉันก็สั่งเป็นหน้าฮาวายเอียน คือเป็นหน้ายอดนิยมที่พวกฉันกินอยู่ประจำนะ หยังคือมักกินหน้านี่ติ ขอว่ามันมีบักนัดมันตัดเลี่ยนดีแหม <laughs> คืออาหารมื้อนี้เป็นหยังคือสั่งเต็มโต๊ะขนาดนี้ติ ก็ในหกคนนี่ก็พากันอยากกินคนละอย่างแหม ก็พากันสั่งไผสั่งมันตั๊ว เบิ่งดูบัดนี้ บานปลายเต็มโต๊ะจ้า <laughs> บอกแล้วว่าอำนาจความหิวของชะนีนี่บ่มีหยังต้านทานอีหลี ถ้าเบิ่งเด้อ สั่งมาเต็มโต๊ะนี่ พวกเธอว่ามันสิเบิดหรือว่าสิได้ห่อเมือบ้าน แต่ว่าเบิ่งจากหน้าตาแต่ละคนแล้วฉันว่าอย่างแรกว่า การมาเปลี่ยนบรรยากาศจากที่กินส้มตำลาบก้อยซอยห่างมากินเมนูจังซี่โดนๆเทื่อก็แซ่บคือกันเด้ ฉันสิบอกว่าความดังของชะนีหกคนในร้านนี่เสียงเจี๊ยวจ้าวเจี๊ยวจ้าวแฮงหญิง เว้าหยังฮู้บ่ เทิงกินไปก็เทิงเว้าเนาะ โอ้ย ได้ตำบักหุ่งมาแกล้มคือสิดีพะนะ <laughs> บอกเลยว่าแต่ละคนนี่ว้าย กินบ่ได้ห่วงความสวยความงามเลยจ้า ก็ตอนนั้นมันหิวเนาะสู มื้อที่พวกฉันมานี่ก็เป็นวันที่ 23 กุมภาเนาะ หยังคือพากันต่าวกันมาว่าติหญิง เพราะว่าเดอะพิซซ่าคอมพานีนี่เขาเจ้ามีจัดโปร 1 แถม 1 ก็คือว่าซื้อพิซซ่าหนึ่งถาดก็แถมอีกหนึ่งถาดนะหญิง แถมทุกหน้าทุกขอบแล้วก็ทุกไส้เลยเด้ แถมทุกช่องทางในการสั่งเลย โปรโมชั่น 1 แถม 1 ของเดอะพิซซ่าคอมพานีก็สิมีตั้งแต่วันที่ 23 กุมภา คือมื้อที่พวกฉันมานี่แหละ มาประเดิมแต่มื้อแรกเลย จนกระทั่งถึงวันที่ 9 เมษายนนะ โอ้ยสู แล้วเบิ่งการกินสเต็กของดูดิวดู กะมีดที่เขาให้ฉันมาหั่นฉันก็ใช้บ่เป็นเนาะ เหลียวหน้าเหลียวหลังก็คงสิบ่มีคนเห็นดอก ก็ใช้มือหยิบไปเลยสิคะ <laughs> หญิงบ่แม่นหยังดอก ฉันลองใช้ซ้อนใช้ส้อมแล้วก็ใช้มีดแล้ว หลุดมือตกลงพื้นเสียงดังบักคัก คนเหลียวเบิ่งเบิดร้าน <laughs> ก็เลยตัดสินใจว่าใช้มือดีกว่า ปลอดภัยสุด จั่งค่อยบ่หน้าแตก อันสิกินพิซซ่าแต่ละเทื่อเนาะก็ยากหมู่เบิดวงเด้ อันนี้ก็บ่รู้ว่าสิใส่หยังแหน่ อีน้อยๆใส่แว่นตานี่มันก็แนะนำดีดี หญิง มื้อนี้ฉันมีเรื่องน่าตื่นเต้นน่าดีใจมาอวดพวกเธอ ก็มื้อที่ฉันมากินพิซซ่านี่ละ ฉันมาพ้อพี่เสก ถามว่าเพิ่นเป็นไผว่าติ เพิ่นเป็นผู้จัดการใหญ่ของเดอะพิซซ่าคอมพานีสาขาแถวๆระยอง ลาวก็ย่างมาทักฉันแหม เพราะว่าลาวเป็น FC ฉัน โอ้ย ฉันดีใจบักคัก เลยได้พากันนั่งจับมือนั่งคุยกันกุบกิบ สักพักก็พากันเว้าถืกคอกันจ้า นางก็เลยบอกฉันว่า ถ้าเกิดว่า FC ที่มาจากเพจฉันน่ะ ถ้าสิมากินเด้อ ตั้งแต่วันที่ 23 กุมภาถึงวันที่ 9 เมษา ถ้าบอกว่ามาจากเพจฉันนะ ทางร้านเขาก็จะมีอะไรพิเศษพิเศษเล็กๆน้อยๆดีๆสำหรับ FC ดุจจ๋าพาแซบนะพวกเธอ แต่ว่าต้องเป็น 6 สาขาเท่านั้นนะ ก็คือสาขา CK พลาซ่าปลวกแดงระยอง สาขาโลตัสบ่อวินชลบุรี สาขาสะพาน 4 ระยอง สาขา ปตท.เหมราชชลบุรี สาขาสุรศักดิ์มนตรีชลบุรี และสาขาบึงบรกิจชลบุรีจ้า ใน 6 สาขาที่ฉันไล่มานี่ ถ้า FC ของฉันอยากไปกินใน 6 สาขานี่ก็ให้บอกว่ามาจากดุจจ๋าพาแซบ ทางร้านเขาก็สิมีอีหยังดีๆพิเศษพิเศษสำหรับ FC ของฉันนำ น่ารักบ่ล่ะ <laughs> ไปเด้อหญิง พากันไปตำพิซซ่าซื้อ 1 แถม 1 สั่งได้ทุกช่องทางเลยเด้ บ่ว่าสิไปกินอยู่ร้านหรือว่าทางออนไลน์ ทางร้านเขาก็มีโปรโมชั่นคือเก่า ย้ำอีกรอบ ใน 6 สาขาที่ฉันไล่มานี่ ถ้าบอกว่ามาจากเพจดุจจ๋าพาแซบ พวกเธอก็สิได้โปรโมชั่นดีๆเล็กๆน้อยๆจากทางร้านเด้ ถ้าสิไปกินอยู่ร้านก็ไปตามที่ฉันบอกนี่ละ 6 สาขา ถ้าสิสั่งออนไลน์ก็สั่งเลย 11 12 จ้า หลังจากกินแล้วแล้วก็นั่งตกลงกันบัดนี้ว่าเฮากินเสร็จแล้วเฮาสิไปไสกันดีเฮ้อ ก็มันยังตะเว็นอยู่ พากันไปย่างชิลๆตลาดถนนคนเดินให้พิซซ่ามันย่อยดีบ่ แต่ว่าอีกซุมหนึ่งก็ว่า โอ้ย ถ้าอยากให้มันย่อยนะ ไปเต้นอยู่หน้าเวที หาหม่องไปป้องแป้งนั่งกินอยู่ไสก็ได้ ร้านเบียร์หรือว่านั่งกินอยู่ซุ้มไสก็ได้พะนะ เอาล่ะบัดนี้ ฉันอยู่กลางเนาะ ฉันสิตัดสินใจจั่งใดวะ แต่ว่ามื้อนี้ก้อนแก้วก้อนคำนางก็ไปเข้ากะเด้หญิง แล้วอีกอย่างพวกบรรดาแฟนน้องๆเขาเจ้าก็เข้ากะแหม ทางคือสะดวกแท้เฮ้อ แล้วมื้อนี้มันก็เป็นวันศุกร์นะ พวกฉันก็มากินประมาณ 5 โมงแลงเนาะ ก็พากันกินแล้วประมาณทุ่มหนึ่งนี่แหละ อิ่มจนสิย่างบ่ออก หลังจากกินแล้วก็พากันนั่งเถียงกันเด้ ว่าสิพากันไปไสกันแน่ บางคนก็อยากย่างตลาด แต่ว่าบางคนก็อยากไปนั่งชิลๆต่อ แต่ว่าอันชิลๆต่อนี่มันก็บ่มีอยู่จริงไงหญิง ไปกินยามใดนี่ล้มเหลวพังพินาศตลอด นี่ อีน้อยๆใส่แว่นตานี่แหละมันก็ต่าวหมู่เนาะ ไปนั่งกินแค่กลมเดียวแล้วก็กลับ เว้ย กูบ่เคยเห็นว่าสิกลมเดียวจักเทื่อ ไปกินยามใดบ่ต่ำกว่าสามกลม <laughs> มาเบิ่งตอนต่อไปเด้อ สิจบที่หม่องใด